สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ เรือสำเภา ที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ เป็นเรือเฉพาะบุคคลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรือ จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ขนาด 68 เซนนะครับ ตัวนี้ตก ที่ตัวกัวนะครับ ก็คือตัว ลาภยศนะครับ ชื่อเสียงนะครับ ผลงาน ทำอะไรก็จะออกมาดีนะครับ ตัวนี้ขนาด ตัวที่ตกตัวกัวนะครับ 68 เซนนะครับ ส่วน กระดูกงูนะครับนี่ตัวนี้ นะครับก็จะอยู่ที่ 40 เซนนะครับ จะตกที่ตัวปึ้งนะครับ ตัวทุน นะครับ ตัวหลักทรัพย์ ตัวท้องพระคลังนะครับ จะมีทุนนะครับทำอะไรก็จะดีตลอดนะครับ ส่วนใบเรือนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็จะปัก สุภาษิตให้นะครับ เป็นเจ็กพังหวงสุนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชื่อจีนนะครับ เป็นชื่อของคุณวิลินเองเลยนะครับ นี่ ชื่อของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะทำวันนะครับ ให้เป็น วันเกิดของเขานะครับ จะทำวันให้เป็นเอกนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นบริวาร วันก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นกำแพงทองนะครับ กำแพงแก้วนะครับ เราจะปิดทองไว้ที่1เม็ดครับ อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ส่วนเดือนเกิดของเขาก็จะเกิดเดือนกันยายนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา กรกฎาสิงหากันยานะครับนี่กันยาจะอยู่เม็ดใหญ่สุดนะครับ ส่วนปีเกิดนะครับ นี่ สุด ปลายเสานะครับ เราก็จะปิดทองเอาไว้ให้นะครับนี่ ส่วนรายละเอียด นะครับ ในตัวเรือนะครับ นี่ ก็จะทำเหมือนจริงเลยนะครับคือขึ้นกระดานทีละแผ่นละแผ่นละแผ่นนะครับ แล้วก็ฝังหมุดไม้ลงไปนะครับ ภายในตัวเรือนี่ก็จะประกอบด้วยชั้นต่างๆนะครับนี่ ลงไปนะครับ เดี๋ยววันที่ ออกเรือนะครับ เราจะมีนะครับ เหรียญนะครับซึ่ง ได้นิมนต์หลวงปู่จงนะครับ ได้ อธิษฐานจิตลงไปไว้ให้แล้วนะครับ เอาอธิษฐานแล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับนี่ วันนั้นครับ ภายในตัวเรือก็จะมีห้องต่างๆนะครับ นี่เป็นไงตัวนี้ก็จะมีเคนด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น เขาจะลำใหญ่ขึ้นมานะครับ จะมีเคนให้ด้วยเวลาน้ำเข้าเรือนะครับ นี่ ก็จะมีที่ ยกน้ำให้ด้วยนะครับ ประตูนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ แต่ตอนนี้นิ้ว ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วนะครับ โน่นนะ ทดสอบ นะครับทดสอบความแข็งแรงของเรือนะครับ เราจะยกตรงเคียนนี่เลยนะครับ ไง เรือลอย ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เห็นไงแข็งแรงมาก ยกตัวนี้ นะ แข็งแรงครับ ตรงไหนก็สามารถยกได้นะครับเรือมันเบาครับตัวนี้เป็นเรือที่มีโครงสร้างอยู่ข้างใน นะครับ สร้างจากไม้สักทองทั้งลำนะครับ ดูรอบๆ งานของเราทำมือทุกชิ้นนะครับท้ายเรือนะครับ คือบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าเรือตรงไหน หัวเรือตรงไหนท้ายเรือเนี่ยนะครับทุกลำเขาจะมีหางเสืออยู่นะครับ หางเสือนี่จะเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับ จะมี หางเสือคอยบังคับอยู่ทุกลำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรือใบขับเคลื่อนโดยลมนะครับ ที่ถามว่าเจ็กพังพองสุนนี่มันแปลว่าอะไรนะครับเจ็กเนี่ย แปลว่าหนึ่ง พังเนี่ยคือใบเรือนะครับใบเรือทั้ง3ใบ ห่วงเนี่ยก็คือลมสุนตัวสุดท้ายตัวสุนสออุนอสุน สุนเนี่ยจะแปลว่าความสำเร็จ ลมมาปะทะใบเรือเพียงหนึ่งครั้งทำอะไรก็สำเร็จนะครับ โอเคเอาไว้เจอกันคราวหลังนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ